เค้กที่ใส่แป้งนะคือกุกกิกนะมันจะฟูพองค่ะเอาใส่นี่
อืม
อันนี้แผ่นเอาไว้รอง
เอาใส่อย่างเลยเป็นบ่
อืม ใส่เลยแล้ว
วันนี้เปิดใส่บ่นี่เวลาเปิดนี่
นี่ใส่นี่
เปิดใส่เปิดใส่วันนี้เปิดไฟนะ
กระเสียบปลัก
เจ็บปากเปิดได้สัก
แล้วก็ตั้งเวลาหมุนไปถึงนาทีที่มันต้องการ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิ
มันภูมิตั้งอะไรฮะ
นี่เด้ถ้าเจ้าจะทอดไก่นี่ตั้งร้อยแปดสิบอันนี้นะเห็นเด้ตั้งมาร้อยแปดสิบยี่ห้านาทีก็
ทอดเป็นหม้ออบได้ค่ะมันจะอบได้
อบเออมันก็ได้คือกันนะ มันก็แปะไว้อยู่ดินี่เด้อบ
เอาไปนั่นนะไปรับของขวัญอ่ะ
อ่านี่แหละถาดรองมันเอาไว้รองข้างในมัน นี่แหละมีสายนำ
ไม่สาวเนาะ
กูเห็นแหละนะวะคือแหละกูรู้ว่ามันยังแปลกๆตัวอ้าวลุงว่าเราขึ้นมาเทิงหัวหน้าฮะแทนย่าเราเห็น
แล้วปีกาแบบว่า 25 กันยายน
แต่ปีนึงเลยนี่
63 ปีเนี้ย
อืมโอ้ห่อหลายผักฮะโอ้มันใหญ่อยุกอะสะยายเห็นว่าหน่อยๆเปิดไปได้บอกด้วยเวลาอบยายสิอบ
ผักนะ คือ เป็นหมกใหม่เนี่ย
ห่านที่บ่ซื้อบ่ซื้อของไผ
อยู่ปลากุ้ง อบเค้กทอดไก่เอ่ออบเนื้อทอดอบไก่ได้
โอ้ไปได้โอ้ไปได้ใครพุ่นบัดนี้
นี่
โอ้ใส่นี่ใส่นี่บ่ไก่
นี่นี่นี่อันนี้แผ่นรองมันคือคือคือถาดอะนะ
อืมๆเอาว่างใส่นี่อบไก่อบเนื้อก็ได้เออปิ้งก็ได้บ่แพน
นี่
อบเอาเนาะบ่ปิ้งกันบ่
ถ้าใส่อันนี้จะใส่ปิดด้านด้านนี้
โอ้
เออถึกแล้วด้านนี้
แพนมันแพนบัดนี้เปิดหน้าแสมันน่ะบอกกับยายอยู่ว่ายายบ่จัก เปิดตัวได้มันนี่มันมีรอยอันอบมึงน่ะโอ้ขนมก็ได้วะ
ขนมเค้กที่ใส่แป้งนะคือกุกกิกนะมันจะฟูพองถ้าเอาใส่นี่
อืม
อันนี้แผ่นเอาไว้รอง
เอาใส่นี่เลยเป็นบ่
อืม ใส่เลยแล้ว
มันนี่เปิดใส่บ่นี่เวลาเปิดนี่
นี่ใส่นี่
เปิดใส่เปิดใส่บ่นี่เปิดไฟนะ
ก็เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กเปิดได้สะ
แล้วก็ตั้งเวลาหมุนไปถึงนาทีที่มันต้องการ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิ
มันภูมิตั้งอะไรฮะ
นี่เด้ ถ้าเจ้าจะทอดไก่นี่ตั้งร้อยแปดสิบอันนี้นะเห็นเด้ตั้งมาร้อยแปดสิบยี่ห้านาทีก็
ทอดเป็นหม้ออบได้ค่ะมันจะอบได้
อบ เออมันก็ได้คือกันนะ มันก็แปะไว้อยู่ดิ นี่เด้อบยี่ห้านาทีสามสิบนาที ยังบ่เข้าใจก็ว่าต่างกัน คือไมโครเวฟนั่นแหละ
โอ้เข้าใจ
แต่มันไม่ได้เอาไว้อุ่นนะ มันเอาไว้แบบ
เฮ็ดเลย
อบเนื้อสดนะของสดนะ
เอออบหมู
เออแบบหมักเสร็จแล้วเอามาใส่อันนี้นะ
ปิ้งซักก็ปิ้งกันบอก
เออคือปิ้งอะแต่มันจะบ่ติดน้ำอ่าไอ้ดำๆบ่มีดำๆหลาย
โอ้ โอ้คัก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 ได้เลยสลอย
เออ แต่เราต้องล้างอันนี้ ถ้ามันติดคราบน้ำมันได้อะเอาดึงออกมาล้างเลย อืม เนี่ย อันนี้มันเป็นที่ซับมันจังบ่ขูดกัน
โอ้เข้าใจเข้าใจ
อืมเอาไว้ลอง
พลาสติกบ่บ่นี่บ่แม่นเนาะ
บ่อันนี้มันกันความร้อนได้ มันเลยบ่ละลายข้างในน่ะ
โอ้
เขาเรียกมาใส่ นี่แหละได้แหละ เสร็จละถ้ามีแล้วเอาแค่เสียบปลั๊กแล้วก็ใส่
เออใส่กล่องไว้ให้ลุงลอยสักก่อนล่ะได้แล้วบ่ลอย
ใช่ใช่
ลุงลอยใส่กล่องสักก่อน
เนี่ยก็ลืมวิธีใส่
หมอหุงข้าวยังเว้นอันสายไฟสับเอามานี่นี่เอาใส่กล่องนี่